สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับพ่อใหญ่นะครับอยู่ตากฝนนะครับตากฝนอีกแล้วพ่อใหญ่นะครับแผลที่เริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ต้องตากฝนนะครับต้องตากฝนนะครับ แล้วก็แผลที่ล้างไปเมื่อเช้านะครับ ก็ตากฝนอีกแล้วนะครับ ตากฝนเปียกฝนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าฝนไม่หยุดตกนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ก็ผมก็ไม่สามารถที่จะนำพ่อใหญ่มาล้างแผลได้นะครับ เพราะว่า เนื่องจากผมไปฉีดวัคซีนมานะครับ ก็มีอาการมีไข้นะครับ มีไข้ถ้าเอาไปตากฝนน้ำเย็นๆนะครับ อาจจะ ผิดไข้นะครับ หรือว่าไข้อาจจะกลับมาเป็นไข้อีกนะครับ เพราะว่า ผมก็ต้องล้างแผลให้พ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าผมไม่มีใครนะครับไม่มีใครมาช่วยล้างแผลนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ผมก็ต้อง นำพ่อใหญ่มาล้างแผลกินน้ำนะครับ คนเดียวนะครับ แต่สำหรับหญ้านะครับสำหรับหญ้าก็มีแม่นะครับ แล้วก็มีควานนะครับ ควานของ แม่พูนทรัพย์มาช่วยนะครับนำหญ้าไปแบกหญ้าไปให้พ่อใหญ่นะครับ เนื่องจาก แขนของผมนะครับ ที่ฉีดยาก็ยังบวมนะครับ ผมก็ยังไม่กล้าทำงานหนักนะครับ เพราะว่าวันก่อนก็ดึงโซ่นะครับดึงโซ่ของพ่อใหญ่นะครับ แก้โซ่นะครับ ขึ้นคอพาพ่อใหญ่มากินน้ำล้างแผลนะครับ แขนนะครับอาจจะปวด ตอนที่โยนโซ่นะครับโยนโซ่หรือว่าตอนที่ดึงโซ่นะครับ ต้องใช้แรง มือสองข้างนะครับ ครับตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ ตกแรงนะครับ ตกแรงนะครับ ตกลงมาเรื่อยๆปล่อยๆนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับ ฝนก็ยังตก นี่นะครับสำหรับอ้อยตรงนี้ก็ อ้อยที่ผมปลูกนะครับ ปลูกไว้ให้พ่อใหญ่นะครับ ก็ยังไม่ขึ้น <laughs> ยังไม่ใหญ่นะครับ ก็ ปลูกไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยว่าเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็ขึ้นแค่นี้นะครับ ก็ปลูกช่วง ก่อนที่จะไปรักษานะครับ ก่อนที่พ่อใหญ่จะพาพ่อใหญ่ไปรักษาที่กำแพงแสนนะครับ นี่นะครับ ว่าไม่มีใครดูแลให้นะครับหญ้าก็ขึ้นปกคลุมนะครับหลังจากผมมาอยู่บ้านนะครับ ก็ได้มาถางหญ้าออกนะครับ ที่เห็น เตียนนะครับ ก็ ใช้จอบถางออกนะครับ นี่นะครับฟ้าก็ร้องนะครับ อยู่ไกลๆนะครับ สำหรับพ่อใหญ่ก็เล่นฝนอีกแล้วนะครับ เล่นน้ำ แฉะน้ำโคลนนะครับ นู่นอยู่ไกลๆนะครับ มองเห็น ใต้ร่มไม้ใหญ่ครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ฝั่งนู้นนะครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เป็นห่วงครับพ่อใหญ่นะครับ ก็แนะนำนะแนะนำเข้ามานะครับ อยากให้นำทรายมาเท ให้ พ่อใหญ่นะครับ ในพื้นที่ที่พ่อใหญ่อยู่นะครับ อาจจะแฉะนะครับ อยากให้มีทรายนะครับ ได้นำทรายมาเทนะครับ ทรายก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับทรายนะครับ ก็จะช่วย ในการ ซึมนะครับ ดูดซึม บริเวณที่เฉะนะครับบางที่บริเวณเฉะนะครับแล้วก็มีน้ำขังนะครับ แล้วก็พอพ่อใหญ่เดินเหยียบย่ำไปมาไปมาก็จะกลายเป็นน้ำที่สกปรกนะครับเป็นน้ำต้มน้ำเฉะอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่ถ่าย ลงไปนะครับฉี่ลงไปนะครับน้ำตรงนั้นก็จะเป็นกรดนะครับคือเค็มนะครับเค็มแล้วก็ อาจจะติดเชื้อถึงเล็บเท้าของพ่อใหญ่ได้นะครับถ้าอยู่หมักหมมนานๆนะครับอาจจะเป็นผล ต่อเล็บนะครับต่อเท้าของพ่อใหญ่อาจจะเปื่อยนะครับ ถ้าฝนตกแบบนี้ทุกวันนะครับแดดไม่ออกนะครับก็คงจะลำบากไป อีกหลายวันเลยนะครับพ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าดูพื้นที่บริเวณนี้นะครับไม่มีพื้นที่ตรงไหนที่พอจะหลบฝนได้นะครับแต่ สามารถที่จะหลบแดดได้นะครับมีที่ที่หลบแดดเพราะว่าเป็นปกคลุมด้วยป่าเยอะนะครับก็เป็นป่าของพี่น้องของลุงนะครับของญาติพี่น้องนะครับก็สามารถที่จะขอเขานำพ่อใหญ่นะครับไปอยู่หลบแดดได้นะครับแต่พื้นที่หลบฝนไม่มีนะครับไม่มี ก็ขอบพระคุณนะครับ อีกท่านนะครับที่ท่านนะครับอยากให้หาเสาเป็นเสาไม้มา ขึ้นหลังคาเพื่อที่จะหลบฝนให้ทำที่หลบฝนให้พ่อใหญ่ชั่วคราวก่อนนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่แม่ๆนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ให้นะครับให้ทำนะครับให้ทำชั่วคราวก่อนนะครับผมก็ยินดีนะครับถ้าจะทำชั่วคราวนะครับ แต่ว่าเกรงว่าอาจจะเสียค่าใช้จ่าย เพิ่มไปอีกนะครับเพิ่มไปอีกเพราะว่าคะแนนที่สมทบ ไว้ซื้ออุปกรณ์ให้กับพ่อใหญ่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งนะครับยังไม่ถึงครึ่งนะครับว่าต้องใช้แมคโครมา ปรับพื้นที่นะครับแล้วก็ถมที่นะครับถมดินด้วยนะครับ แมคโครก็มาปรับพื้นที่ให้แล้วนะครับขุดตอไม้ออกนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่จะสร้างโรงเรือนให้พ่อใหญ่นะครับเป็นป่ายูคาเก่านะครับเป็นป่ายูกานะครับเป็นป่านะครับ ก็ต้องขุดตอไม้ออกนะครับเพราะว่าทางโบราณเขาก็ถือนะครับไม่ให้ถม ดินทับนะครับ หรือว่าปลูก บ้านปลูกเรือนนะครับทับตอไม้นะครับ เกรงว่านะครับเกรงว่าเจ้าของที่นะครับหรือเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของตรงนั้นนะครับอาจจะป่วยอาจจะไม่สบายนะครับหรืออาจจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาไม่ดีนะครับ ทางโบราณก็จึงอยากให้นะครับให้นำไม้ออกให้หมดนะครับก่อนที่จะถมดินนะครับก่อนที่จะสร้างบ้านสร้างโรงเรือนให้กับพ่อใหญ่นะครับเพราะว่าคนโบราณเขาก็ถือมานะครับ ปกติแล้วนะครับหมู่บ้านผมนะครับเขาก็ใช้ภาษาเขมรนะครับภาษาเขมรสื่อสารกันนะครับ แต่ว่านะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผมก็สามารถที่จะ รู้นะครับสื่อสารได้หลายภาษานะครับภาษาส่วยนะครับ ก็พอรู้นะครับ ภาษาอีสานนะครับก็ได้นะครับ ภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ว่าภาษาบ้านแล้วนะครับ ภาษาพื้นที่ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นภาษาเขมรนะครับสำหรับภาษาเขมรที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ต่างจากเขมรของต่างชาตินะครับ ต่างกันนะครับ บางคำก็ฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ คุยพูดคนละแบบคนละอย่างกันนะครับ ครับ พ่อใหญ่ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ตากฝนนะครับ ก็ยังเป็นห่วงครับ ยังเป็นห่วงพ่อใหญ่นะครับ เพราะว่าฟ้าก็ร้องด้วยนะครับ ฟ้าก็ร้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่ก็อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่ก็ดีนะครับ ดีที่ไม่มีลมนะครับ ลมไม่มีลม นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เป็นห่วงถึง พื้นที่ที่พ่อใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็เป็นห่วงถึงควานนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่แม่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ จะพิจารณานะครับ ว่า สมควรเหมาะสมว่าจะสร้างชั่วคราวให้พ่อใหญ่ก่อนว่าเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ พ่อใหญ่ก็ ต้องล้างแผลนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่แม่ๆนะครับ ทุกท่านอีกหรือว่าอีกหลายๆท่านนะครับ เห็นสมควรนะครับอย่างไรนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ยินดีจะทำตามนะครับ ถ้าจะให้ หาเสา ไม้หรือว่าเสาเล็กๆ พอที่จะทำ โรงเรือนให้พ่อใหญ่ได้ชั่วคราวก่อนนะครับ ก็อีกหลายเดือนนะครับ กว่าจะออกพรรษานะครับ ทีนี้ก็เพิ่งต้นเดือนกันยานะครับ ก็อีกประมาณเดือนกว่าหรือ2 เดือนนะครับ จึงจะได้ออกพรรษาจึงได้เลิกนะครับทำมายกเสาเอกแล้วก็ต่อจากได้เลิกยกเสาเอกแล้วนะครับ ก็ต้องรอนะครับรอสร้างเสร็จนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าคะแนนนะครับ คะแนนว่าจะ ได้ครบนะครับ เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์สร้างนะครับ ค่าช่างนะครับ ครบนะครับว่าตอนนี้นะครับก็ได้นะครับได้ เป็นค่าดินนะครับ ค่าดินเพราะว่าต้องถมดินปรับพื้นที่นะครับ ถ้าว่า สร้างหลังคาไปแล้ว สร้างบ้านสร้างโรงเรือนให้กับพ่อใหญ่ไปแล้ว พอหลังมาน้ำขังนะครับ น้ำสาดเข้าฝนสาดเข้าน้ำขังแฉะ ต้องถมดินนะครับ พอถ้าถมดินปุ๊บนะครับดินพื้นที่บริเวณนั้นก็จะสูงขึ้น แต่ว่าหลังคานะครับ หลังคาก็ยัง ไม่สูงตามนะครับ ก็ยังยิ่งแต่ต่ำลงนะครับ หลังคาก็จะต่ำพ่อใหญ่เป็นช้างที่ตัวสูง มือยาวงวงยาวนะครับ อาจจะ ซุกซนอาจจะเอางวงไปดึง หลังคาลงมาอาจจะเสียหายนะครับ อาจจะต้องซ่อมแซมไปหรือว่าอาจจะต้องทำใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้อง ปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่ก่อนถมดินให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้มั่นคงได้พ่อใหญ่ได้อยู่ในบ้านอย่าง ยาวๆนะครับ อย่างถาวรนะครับ นู่นนะครับพ่อใหญ่นะครับ อยู่ไกลมากนะครับ ใต้ร่มไม้นะครับ ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ